Good morning, student. Today we learned about what is she like. Okay, let's learn about the objective. Students are able to pronounce the words and phrases, spell and give the meaning of the words, describe a person's personality. Okay, student, look at the vocabulary. We learn about personality. Can you remember it? Look at the picture. Picture 1, shy. What does it mean? Next, friendly, diligent, polite. What does it mean, polite? Generous, selfish, rude, serious, confident, outgoing, kind, lazy. โอเค very good เก่งมากค่ะ เราได้เรียนรู้ทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วนะคะ เราจะเข้ามาสู่เนื้อหานะคะ ที่จะเรียนในบทเรียนนี้นะคะ โอเค let's learn about the structure. What is she like? She is confident. จากรูปภาพใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่า ผู้หญิงในรูปภาพเนี่ยนะคะ มีความมั่นใจ แล้วเพื่อนห้องเราเนี่ยมีใครที่มีความมั่นใจแบบนี้บ้างนะคะ ถ้าเพื่อนห้องเราเนี่ยใครคนไหนที่มีความมั่นใจ เราก็อาจจะบอกได้ว่าเพื่อนเราเนี่ย he is confident, she is confident นะคะ แต่ผู้หญิงในรูปเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นคำสรรพนามที่ใช้จึงใช้คำว่า she นะคะ โอเค next look at the picture. มองที่รูปภาพใช่ไหมคะ รูปภาพนี้เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นคำสรรพนามที่ใช้แทนก็คือ he ประโยคที่เราถาม เราจึงใช้ถามว่า what is he like? He is diligent. ขยัน เขาเป็นคนที่มีความขยันนะคะ โอเค next look at the picture. รูปภาพนี้นะคะ มีมากกว่า1คน 2คนขึ้นไป คำสรรพนามที่เราใช้จึงใช้คำว่า they ประโยคนี้เราใช้ว่า what are they like? They are polite. เขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะคะ Okay, now I would like you to practice speaking. จะให้นักเรียนได้ฝึกพูดนะคะ work in pair สองคนจับคู่นะคะ โดยใช้ประโยค What is he like? What is she like? What are they like? Are you ready? Okay, let's go. Okay, time's up. หมดเวลานะคะ เก่งมากเลย Very good. นอกเหนือจากที่ 3 ประโยคที่คุณครูได้นำเสนอไปใช่ไหมคะ เราอาจจะพูดประโยคอื่น นอกเหนือจากนี้ได้ เช่น For example, what is she like? Picture 4 นะคะ What is she like? She is shy. Picture 5 What are they like? They are friendly. Picture 6 What is he like? He is rude. เป็นไงบ้างคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ นอกจากเราจะได้รับความรู้ในเรื่องของ personality แล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ประโยคที่จะถามว่าแต่ละคนมีบุคลิกนิสัยเป็นอย่างไรนะคะ และที่สำคัญเราควรจะต้องเลือกนะคะ ที่จะปฏิบัติในบุคลิกนิสัยที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวบทเรียนต่อไปนะคะ จะพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Goodbye.